ผัดหมูสตอค่ะพี่น้องคะยามมื้อเช้า เครื่องก็เราก็ตำหอมพริกแดง แล้วก็กระเทียมเนาะค่ะ โขลกให้ละเอียดแล้วบัดทีนี้จั่งเอากะปิลงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า พอผัดหมูได้ไปจักหน่อย เริ่มหมูเริ่ม เขาเอิ้นหยังสลดบ่ แล้วก็เอาน้ำใส่ไปจักหน่อยจ้ะพี่น้อง น้ำที่เราตำเครื่องแกงเนาะ เนี่ย เพื่อสิบ่ให้มันจาม พักไว้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง หมูของเราสิได้ที่แล้วจ้ะพี่น้องเพราะว่านี่มันฟดดอกๆๆๆแล้วเราก็จะเอาใบมะกรูดกับมะพริกที่เราซอยไว้นะจ๊ะพี่น้องใส่ลงไป บ่ต้องปรุงเข้มหลายเด้อพี่น้องเพราะว่าเราตำกะปิใส่ไปแล้วจ้ะ ใส่ผงนัว น้ำตาลไปจักหน่อย แล้วก็ซอสฝาเขียวจักหน่อย บ่ต้องปรุงหลายเดี๋ยวมันจะเค็มเราก็คนก่อน คนคนเดี๋ยวขอชิมก่อนเนาะปรุงเรียบร้อยเราจะใส่ซอสหอยทีหลังพี่น้อง เราจะใส่สตอก่อนจ้ะเพราะว่าหมูเราสุกอะใส่สตอลงไปยั่วๆเลยจ้ามื้อนี้เรากินของเหม็นเด้ เหม็นแต่อร่อย ช่วงนี้หน้าสตอออกนะจ๊ะพี่น้องลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋ารับรองแซ่บ อันนี้เราก็สิเพิ่มความนัวด้วยซอสหอยจักหน่อย นี่แหละเมื่อกี้ที่บอกว่าบ่ให้ปรุงเค็มจ้ะพี่น้องเพราะเราต้องใส่ซอสหอยทีหลัง คนเป็นตาแซ่บบ่สตอนี่เราบ่ต้องให้สุกหลายพี่น้องจ๋า มันนี้ก็สตอเริ่มสุกแหน่นิดนึง มันนี้ก็แล้วเด้อพี่น้องไปกินนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋า พบกับครัวเตาฟืนอีกคือเก่าเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ